<laughs> ออเดอร์พิซซ่าให้ลูกๆเนาะ สองถาดไปเลยนะ อืม ค่ะ ประมาณสิบห้านาที สะอาดสะอ้าน มันบ่มีตัวใส่ผักใส่หยังละเอ้ย มักตัวใส่เห็ดใส่ผักใส่ซีนนู่น บ่มีเราแต่ตัวชีสลูกมักชีส ต่อคิวทางนี้นะจ๊ะ นะมาเฝ้าดอกไม้เฮาคือเก่า <laughs> สุขใจ มีความสุขแบบใดก็ฟ้าวมีเด้อพี่น้องเอ๋ย ถวายเงินคำแด่ตัวเอง ถวายข้าวและอาหารแด่ตัวเอง อ๋อ ถวายดอกไม้แด่ตัวเอง <laughs> เทวดาเดินดินก็คือเรานี่แหละเนาะ รักตัวเองจะได้มีความสุขเต็มที่มันบ่อืมแต่มันงาม เก้าเต้าได้สี่สี มีหลายสีก็สิเอาหลายกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวปลูกไปหลายปีมันก็กลายพันธุ์นี่ ปลูกเทื่อเดียวพี่น้อง ดอกไม้นี่มักดอกที่มีรากฐานความมั่นคงนะจ๊ะ ดอกอื่นไม่เอาแล้วนะจ๊ะ <laughs> มีความสุขแบบใดกับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างฟ้าวมีเด้อพี่น้องฟังฝ่ายนะ ชีวิตมันสำคัญอยู่ตอนเป็นคนอยู่นี่ล่ะ ตอนตายเอาหยังไปก็บ่ได้ดอก นั่นนั่นคือความจริงนะคะ แต่อย่าขาดสติในการใช้ชีวิต อย่าเบิดโตก่อนตายมันสิยากลูกเต้าดอดากผู้ที่อยู่ข้างหลังเนาะให้มันเหลือก่อนตายพุ่น ตอนเป็นก็ให้มันเหลือ ตอนตายก็ให้มันเหลือ สัจธรรมของชีวิตนะ สุไปให้ผู้ใดจูงดังโง่ เสียหายทั้งเงินคำทั้งชีวิตทรัพย์สินทั้งเงินทั้งคำนั่น เสียหายในทางที่บ่เป็นบ่ควรนั่นนี่เสียหายกับตัวเองนี่ ทำดีกับตัวเองทำบุญกับตัวเองนี่ เสียหายที่บ่บ่เสียหาย <laughs> แน่นอนที่บ่แน่นอนบ่เสียหายที่บ่เสียหายว่าหยังลงทุนกับตัวเองนี่นะจ๊ะ คักบ่ล่ะงาม งามชีวิตนี่มันดีงามจริงๆอ่ะเนาะเนี่ยเลิศ พอลูกไปนั่งท่า อืม อยากกินหยังก็ฟ้าวซอกซื้อกิน มีความสุขแบบใดก็ฟ้าวมีนะจ๊ะ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันนะ อืม อืม ตอนเป็นก็ให้มันมีตัวบุญเหลือ ตอนตายก็มีตัวบุญเหลือนะจ๊ะ ตายไปเอาหยังไปบ่ได้ก็ให้มันเหลือนะมันดีเข้าใจบ่ อ๋อ ยิ่งทำบุญกับตัวเอง ลงทุนกับตัวเอง ทำดีกับตัวเอง ทำบุญกับตัวเอง ยิ่งเจริญแม่นบ่ ตัวบุญมันเพิ่มพูนแม่นบ่ โอ๊ย อืม รอคิวค่ะไปอีกประมาณ สิบ นาที ten minutes Wait the pizza for my sunshine two box เลย Wait about ten minutes.